CaptainCards สวัสดีครับพี่เอเองครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับยิม battle ประจำวันที่ 10 เดือน 8 นะครับผมก่อนวันแม่นะวันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ครับผมเป็น งานแข่งที่สามารถใช้ของจากบล็อก แสงนำทางจากสเตล่าได้นะครับ แสงนำทางแห่งสเตล่า <laughs> จากอีกแล้วมันแห่งสเตล่า เพราะว่า ใน format ของ World อะครับผมเราต้องใช้ของจากในบล็อกนี้นะครับในการแข่งขันซึ่งในประเทศไทยตอนนี้มันยังไม่ออกเลยออกสิ้นเดือนนี้ซึ่งสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ต้องไปแข่งที่ ฮาวายครับผมก็คืองาน World นะครับผมฮาริว ก็ต้องใช้ของตรงนี้แล้วซึ่งถ้าหากเราแบบมัวรีรอของออกแล้วค่อยเล่นเงี้ย ซ้อมไม่ทันครับเพราะงั้นช่วงนี้ก็จะเป็นการจัด โดยใช้ของใหม่ได้เลยซึ่งจะเป็นการช่วยซ้อมให้กับ น้องเอิร์ธนะครับผมของร้านเรานะพี่เอิร์ธนะเด็กร้านของเรา <laughs> ไปแข่งงาน World ครับผมให้เขาซ้อมเยอะๆปกติน้องเอิร์ธจะไม่ค่อยเข้ามาแข่งในยิมนะครับผมเพราะว่าเป็นพนักงานที่ร้านนะ จะไม่ได้เข้ามาเล่นไม่ได้เข้ามาแข่งขันกับคนอื่นเขาแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นต้องให้เขาหน่อยเขาก็จะมาเฉิดฉายครับผมซึ่ง ลงแข่ง2อาทิตย์ติดก็ ขึ้นมาที่โต๊ะไลฟ์2รอบติดแล้วครับผมก็เป็น เครื่องการันตีนะว่า น้องคนนี้ก็มีฝีมือ นี่ก็ทอยเต่าครับ อ่ะ วันนี้ผู้แข่งขันครับผมก็คือฝั่งซ้ายเป็นน้องเอิร์ธนะครับผม บูเมกาเนะของเรานี่เองครับผมส่วนฝั่งขวาครับผมคือน้องบอส มาเจอกันซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าใครเล่น deck อะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมอันนี้เราไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง น้องเอิร์ธมาใน deck มีวาตาลุถ้าอย่างนั้นน่ะแล้วก็ฝั่งของน้องเอิร์ธ ของพี่เอิร์ธโชว์พลังงานพืชกับพลังงานไฟ มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเล่น deck เจ้า เลจิดาโกนะซึ่งเป็น meta อยู่ณปัจจุบันนี้ครับผมส่วนของฝั่งคุณบอสผมเห็นวาตาลุอยู่ ก็คงต้องเป็นมังกรครับอาจจะเป็น deck เดียวกันหรือไม่ก็จะเป็นพวกดากเพลา อะไรพวกนี้ครับที่เป็นมังกรก็ไปดูกันไปครับอันนี้น้องเอิร์ธเปลี่ยนมือครับมือแรกไม่มีโปเกมอนฝั่งบอสก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆแล้วว่ามีนะ แต่ว่าเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไรเปิดด้วยโอเคเรียบร้อยแล้วครับผม มายิมจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าครับผม รอเสร็จเวลากันให้เรียบร้อย ก็เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม น่าจะรอแต่เวลาเปิดเลยครับผม โอ้น้องเอิร์ธเปิดด้วยมิว EX ครับผมซึ่งดีมากครับเพราะว่าหนีฟรีลง เลจิดาโกโอกระบองหน้ากากสีที่ติดพลังงานเลสบอลครับผม โอ้โหรวดเร็วมาก เสิร์ชไว้บนพื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือครับเอ้ยไม่ใช่ขึ้นมือลงเบนครับโอ้โหไปละ โอเคครับช็อตนี้ก็ โอ้โหเช็ค deck ครับ การเปิดกองครั้งแรกนานเสมอครับตอนนี้คือเริ่มทดไว้แล้วครับว่ามีใบไหนบ้าง อะไรสำคัญสำคัญนะครับผมตอนนี้ก็เลือกเห็นทดมาเป็นเจ้า โอกระปองหน้ากากสีทิวนะ เอาจริง deck นี้มันก็เล่นอยู่ไม่กี่ตัวครับก็จะมีแค่ เรจิดาโกกับเจ้าโอกาปองนี่แหละหลักๆที่เหลือคืออยู่ในกองทิ้งครับเพราะว่าเจ้าเรจิดาโกมีความสามารถที่จะโจมตีด้วยท่าอะไรก็ตามแต่ของมังกรในหลุมได้ครับผม นี่ก็เรียกว่าเป็นเจ้าโอกาปองครับผม มาดูกัน ส่งให้ตัดขึ้นไปครับผม เก่งจริงๆเนาะเจ้าเลกิดาโกเซยุครับผม support ที่ใช้ turn แรกได้นะทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือแล้วก็จั่ว5ใบครับ เล่นเกมให้ไวขึ้น ทิ้งโดราเพาไปแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้คือ ท่าโจมตีของมังกรเนี่ยเก่งๆเยอะมากครับ มันทำให้ เจ้าเลจิดาโกเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีครับเพราะว่า ถ้ามังกรไร้คู่ปรับสามารถก๊อป ถ้าโจมตีมังกรในตำแหน่งทิ้งการ์ดที่ เข้ากับสถานการณ์ณตอนนั้นได้ครับผมซึ่งเนี่ยดากะเพราหยอดได้แต่เราไม่ได้อยากเล่นโดราเพาครับผม เราก็เลยต้องมาเล่นเลจิดาโกครับซึ่ง ใช้ได้ ใช้ท่าของโดราเพาที่เป็นค่าโจมตีที่แข็งแกร่งได้ครับไม่ต้องใช้ลูกอมไม่ต้องใช้อะไรด้วยครับ และพอเล่นเจ้า เลจิดาโกเนี่ย ตามต่อมาได้อีกเลยครับนี่แหละครับผมใบนี้แหละแล้วก็การเล่นรูปแบบนี้ทำให้เจ้าเลจิดาโกพังงาดขึ้นมาเป็น meta อย่างที่เรารู้ๆกันครับผมเลจิดาโกนั้นตียากครับเพราะต้องใช้ พืชไฟ แล้วทีเนี้ย พอมีเจ้าโอกระปองที่สามารถแปะพลังงานพืชและได้จั่วซึ่งไม่เสียอะไรเลยนะเป็นการแลมจี้ได้ครับผมและพอ เป็นแบบเนี้ยเราสามารถใช้ สับเปลี่ยนพลังงานครับย้ายพลังงานไปให้เจ้าเลจิดาโกเพื่อทำให้ turn 2สามารถติดพลังงานอีกใบหนึ่งจากบนมือแล้วโจมตีได้เลยซึ่งเป็นการแก้ปัญหาของตัวเลจิดาโกได้ดีมากครับผม โชคดีเลยแข็งแกร่งหน่อย โอเคครับผมเข้า turn ของบอสเปิดมาใช้โปรไฟล์มิตรภาพครับผมหาโปเกมอนพลังไม่เกิน70พื้นฐานนะครับผม2ใบจากใน deck ลงมาที่ bench ครับผม เลือกเป็นเจ้าโดราเพากับโอ้โหนี่มัน เป็นโดราเพายุคแรกเริ่มเลยครับผมโดยการ แลมพลังงานจากเอาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มีการเล่นผิดหรืออะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่มีนะโอเคครับผม อันนี้ก็เป็นโดราเพาเล่นกับเนทิโอครับผม ซึ่งโอ้โหเป็นแบบต้นตำรับเลยครับ เราสามารถเลือกเอาพลังงานพื้นฐานพลังจิตครับผมจากมือติดโปเกมอนที่ bench และจั่ว2ครับเป็นการเลมจี้ จากนั้นใช้เนสบอลครับผมเรียกเจ้าโรตอมวีออกมาเพื่อเป็นการจั่วนะ มีดิสดิวอลูชันนะผมเห็นอยู่ มันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงๆครับสำหรับ deck ที่สามารถ วาตาลุครับผม deck ที่สามารถ หยอดโปเกมอนได้ครับผมไปวาง damage ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ดิวอลูชัน ปั๊บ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  ตายกันทีหลายตัวเลยครับ วาตาลุครับผม search มังกร ปั๊บปั๊บปั๊บ3ตัวครับผม ในกองขึ้นมือครับผม นี่คือตาหน้าเตรียมโวกันแบบ สุดมันครับผมโห หลังจากนั้นก็ใช้โลตอมชาร์จใจจั่วอีก3ใบโหไม่รู้จะครบยังไงแล้วช็อตนี้ โหแต่ว่าปัญหาคือ turn นี้ยังวิวัฒนาการไม่ได้ครับเป็นการใช้เพื่อเอามาเก็บไว้บนมือก่อน ซึ่งช็อตนี้ถ้าหากโดนนันจโมหรือโดนรีมือขึ้นมานี่ เสียดายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ว่าสำหรับ deck เจ้าเรเจดาโกครับเป็น deck ที่อยากนำการ์ดบนมือครับพวกมังกรธาตุตีต่างๆลงกล่องทิ้งครับผมเพราะงั้นการใช้นันจโมอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับนันจโมอาจจะน้อยไปเน้นที่แบบพวกของที่ทิ้งได้มากกว่าอย่างเช่นงานวิจัยของศาสตราจารย์ เซยุอะไรประมาณนี้ครับผม มือตอนนี้โหจัดว่าเจ๋งเป้งแล้วครับผมไฮเปอร์บอลครับผม ทิ้งเรจิดาโกกับ คิจิคิกิสึไปครับผม ไม่สนใจแล้ว โอ้ย search น่าจะเป็นเจ้าเรจิดาโกวีสตาร์ครับพร้อมตีติดพลังงานใบหนึ่งตีได้เลย ไม่จั่วแล้วครับจัดตีครับผมหยิบไพ่ก็ได้ซึ่งโหตอนนี้มีดาวเพาด้วยนะมาไวมากครับ ติดพลังงานอีกใบหนึ่งแล้วก็มิวไม่จั่วจาก3มาจั่วนี่ละกันจั่วให้มือเต็ม3ครับผม โอ้จั่วได้ของแบบนี้มาทำยังไงดีครับผม จะทิ้งพลังงานไฟ เพื่อที่จะ search พืช2ใบมาโอกระปองจั่วไหม ดูแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่า support ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับผมสุดท้ายจะต้องทิ้งอยู่ดี ถ้าเราคิดว่าต้องทิ้งอยู่ดีก็เปิดมาเลยแล้วกันครับผมภาชนะแห่งพื้นวัตพี search พลังงานพื้นฐาน2ใบขึ้นมือครับผมน่าจะเป็นพืช2ใบมาจั่วจุกๆเลยหรือเปล่านะโอ้โห เล่นตรงตามหลักสูตรตรงตามตำราจริงๆครับผม น้องคนนี้ แล้วก็มาครับโอกระป๋อง ระบำเขียวจีครับผมไปต่อครับ มีของอะไรที่สามารถโอ้โหพืชอีกใบหนึ่ง แต่อีกใบหนึ่งครับโอ้โหคำสั่งของบอสอันนี้ไปได้หลายท่าเลยครับ เจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหเปลี่ยนใจแล้วไม่งานวิจัยแล้วครับขอคำสั่งบอสเลยแล้วกันนะ โอ้ยช็อตนี้น่าจะเก็บ3ไพ่ครับ ว่าใช้โดราเพาป๊อปปี้เข้าไปก่อนครับผมแล้วก็วางเนทิโอไป โอ้โหแล้วก็ เก็บตัวที่ทำให้โจมตีทำให้ สร้างให้ พลังงานได้เพราะว่าเมื่อกี้ น้องบอสไม่ได้ติดพลังงานครับแปลว่าพอเนทิโอไปปุ๊บ turn นี้ติดพลังงานได้แค่ใบเดียว แปลว่ายังตีไม่ได้ครับ โหเป็นการเล่นที่ เดือดมากเลยนะ โหดมาก นี่ก็คือ เหมือนโดน mirror เลยครับแต่ว่าเขามาไวกว่าเริ่มก่อนไม่ต้องลูกอมไม่ต้องอะไรครับวิวัฒนาการครับผม เป็นโดรอนจินะ ตัวนี้นี่มี สืบเสาะนะครับผม หาของกันได้อย่างเมามัน แต่ว่าตอนนี้มัน ยากจริงนะ วิวัฒนาการเจ้าโดรันจิ ชื่ออะไรโดรันจิใช่ไหม โดรันจิมันร่าง2หรือเปล่า ร่างแรกนี่โดราเมชิยะใช่ วิวัฒนาการโดราเมชิยะข้างหลังให้กลายเป็นโดราเพาครับซึ่งจะได้หนีเมตาเมจนะเพราะว่าโดนวางไว้ติดสเก็ตบอร์ดครับผมบอร์ดฉุกเฉิน ไว้ก่อนนะช่วงนี้ก็น่าจะต้องฟาร์มของกันรัวๆนันจมูครับ รีมือทิ้งเลย ให้มือเหลือ3ใบเล่นยากๆหน่อยแต่ว่า มี มิวแล้วครับผมมือมันไปต่อได้ครับผมแต่ว่าถึงจะแต่มันก็น้อยอยู่ดีครับใช่ อย่างน้อยก็ยังมีเจ้ามิว ทำให้มือ จั่วได้อะไรมั้งเนี่ยอยากเห็นจังเลยโอเค ฝั่งคุณบอสโจมาโหเหมือนแบบพร้อมจะเล่นแล้วนะแต่แบบมันยังไม่ใช่อะครับ ภาชนะผืนพัทพีครับผมทิ้งไปเลยครับ NTO เพราะว่าน่าจะตั้งไม่ทันแล้ว เลือกพลังงานพื้นฐาน2ใบซึ่งอาจจะต้องแปะเตรียม ไว้ ช็อตนี้นี่โหหนักเลยนะ มีโอกาสที่จะโดนเก็บ3ไพ่ครับผมเพราะว่าเจ้าแฟนทอมไดของเจ้าโดราเพานี่แรงเหลือเกินนะ200 damage แต่ว่าเจ้าโดราเพาเลือดเยอะครับ320ไม่หมดสภาพกันง่ายๆหรอกครับผม แต่ข้างหลังนะสิ ไปครับผมความสามารถโดรอนจีครับผม คำสั่งสอดแนมเปิด2ใบบนเอาไป1ขึ้นมืออีกใบหนึ่งใบใต้กล่อง ก็กด2ใบเรียบร้อยเตรียมเล่นตาหน้า ติดพลังงานให้ตัวใหญ่ไปแล้วแล้วก็โหยพักคาดครับผม ขอหน่อยเหอะขอแจ๊ะหน่อย ความสามารถ7เฮนะครับผม70บวกกับภาคคาดไพ่ตามบวกอีก30ก็100 damage กันทีเดียวเชียว โอ้ยแต่ว่าน้องเออต้องอาจจะต้องเตรียมขึ้นเจ้าเลจิดาโก อีกตัวหนึ่งแล้วนะเพราะว่าถ้าตัวนี้หมดสภาพไปจะไม่เหลือตัวตีหรือเปล่า เข้า turn จั่วการ์ดครับผมมือเหมือนมีเจ้ามีอะไรอุอิอุอิ มีของทิ้งครับภาชนะพื้นที่ทิ้งไปเลยครับผมโอ้โหใบนี้นี่แหละครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นกัน อ๋อวาง damage เหรอ โอเคมัน1เม็ดอ๋อโอเคครับ มาแล้วครับผมตัวนี้ ตัวแย่เลยครับ รีมือแล้วได้มานี่ เป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดบอกครับผม เจ้าคิวเลมของเราเป็นตัวที่ เป็นของใหม่จากในบล็อกนี้นะซึ่งแรงมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้โอ้โหมือมีมาอย่างนี้ก็คือ พูดได้ว่าตึงอะครับผม มีความสามารถแอนตี้ชื่อแอนติพลาสมาครับผมถ้าอีกฝ่ายมีโอโคมาในหลุมค่าโจมตีจะเหลือแค่1ใสแต่ว่าไม่แคร์ครับเพราะว่า เจ้า <laughs> เรจิดาโกทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายครับ ก็คือเปลี่ยนจากการใช้น้ำเหล็กเหล็กใสกลายเป็น พืชไฟเราก๊อปมาเลยครับก๊อปท่าตีมาเลย ซึ่งตอนนี้ก็คือ มันจะทำให้ โจมตี110 damage ใส่โปเกมอน3ตัวครับ เป๊บๆข้างหลังไปหมด เกลี้ยงครับ มาแบบจังหวะแบบถูกต้องจริงๆ โอ้โห คือนันจะโมมาด้วยนะครับผมมันแบบโอ้โหสุดยอด ก็จบไปแล้วครับสำหรับยิมวันนี้แชมป์ของเราก็เป็นน้องเอิร์ธนี่เองครับผมตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ ฮาวายครับผม ขอทุกคนช่วยกันส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องเอิร์ธนะครับผมจากกัปตันการเราด้วยนะบูเมกาเนะของเราครับผมสำหรับวันนี้ยิม battle ก็ประมาณนี้ครับผมใครอยากร่วมเล่นสนุกกับเรานะครับวันจันทร์วันพฤหัสและวันเสาร์ครับผมวันเสาร์บ่าย 2จันทร์ถึงพฤหัส เวลา 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นประมาณนี้ครับผม ก็มาร่วมสนุกกับเราได้นะครับผมสำหรับนี้พี่เอสลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย